จะผัดใบกะเพรานะครับปลาแซลมอนนะครับ พริกแดงจินดาแห้งกับพริกแดงจินดาสดนะครับแล้วก็กระเทียม ตำให้ละเอียดเลยครับ แดงสองอย่างครับแห้ง กับสดนะครับไม่กลมๆอย่างแดงเลย กระเทียมตำไปแล้ว ผัดปลาแซลมอน ใบกะเพรา นะครับ องค์ประกอบด้วย กระเทียมเจียวนะครับ พริก ขี้หนูแห้งนะครับเนี่ย ขี้หนูแห้ง แล้วก็พริกแดงจินดานะครับ ตำผสมกันครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกขี้หนูแห้งเยอะๆหน่อยนะครับใส่พริกแดงจินดาด้วยครับ แล้วก็ใส่ไปเยอะครับ อ่ะเดี๋ยวดูวิธีทำกันครับต่อไป ปลาแซลมอนนะครับครึ่งกิโลนะครับ พริกแดงจินดา กับพริกขี้หนูแห้ง ตำผสมกันครับตามใจชอบครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อย กระเทียมเอามาเจียวนะครับ เครื่องปรุงก็มี น้ำมันหอยนะครับ กับซอสขาวนะครับแค่นี้ครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใบกะเพรา โอเคครับลงมือทำกันเลยครับ ติดเตาครับใส่น้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ น้ำมันไปแค่นี้ครับ กระเทียมนะครับ เอาลงไปเจียวก่อนเลยนะครับ วันนี้ผัด กะเพราปลาแซลมอนนะครับ กระเทียมเจียวไว้สักพักนะครับใส่พริก ขี้หนูสวนกับพริกแดงจินดาสดนะครับตำไว้อะลงไปเลยนะครับ เจียวให้หอมเลยนะครับ เดี๋ยวนี้แบบแห้งๆนะครับ ใส่น้ำนิดเดียวนะครับไม่ใส่เยอะ ไฟอ่อนหน่อยนะครับ ใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยครับแห้งเกินครับ น้ำเปล่าเราเนี่ยแหละนะครับ ครับใส่น้ำไปแล้วก็ พอเดือดนะครับพอปลาเหลืองครับ จะรู้แล้วปลาสุกแล้วนะครับจะเป็นเหลืองออกมานวลๆครับใส่ใบกะเพราไปเลยครับ หั่นเป็นท่อนใหญ่ๆเลยนะครับอ่ะพริกไทยตามด้วยพริกไทยครับแล้วก็ตักเสริมได้เลยนะครับ พอเราชิมรสดูแล้วเค็มและ หวาน หวานและเผ็ดแล้วนะครับให้มันกลมกล่อมนะครับ จะเผ็ดมากหน่อยครับผมชอบกินอย่างนี้นะครับ โปรดทำเยี่ยงครับอย่าทำอย่างครับเพราะความแตกต่างจะไม่เกิด รสชาติใครรสชาติมันนะครับ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะครับชอบเค็มใส่เค็ม ชอบหวานใส่หวานเอานะครับ